ครับเวลาเจ็ดโมงครับ ดูป่าขนุนครับ ต้นใหญ่ครับ เขียว งาม ครับ กว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้ครับ นี่ครับ ต้องใช้เวลางานเจอทั้งแดดทั้งลมทั้งฝน ครับต้องเจอทุกอย่างครับ ชีวิต ผ่านมรสุมมาแล้วลำบากยากเย็นมากครับ ทั้งพายุอะไรเซินๆแล้วก็เจียวหมูอีก น้ำกระเจิงกระจางครับนี่ป่าข้าวครับนี่ต้นลิ้นฟ้า นี่ครับ ต้นกล้วย ทุกอย่างเปลี่ยนไปครับพายุเข้า นี่ครับบ่อปลา ก็น้ำขาดก็น้ำออก ให้หมดมันอยู่ไม่ได้ ปลาก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งมั้ง นี่ครับนี่ข้าวออกรวงแล้วครับข้าว สะท้อนแสงครับข้าวออกรวง อันนี้ครับปลาบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่ท่าน นะครับปลาที่เหลือ นี่ครับ นาข้าวครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ เดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวหญ้าให้หมดครับข้างๆเนี่ยเพราะข้าวออกรวงแล้วรวงข้าวจะได้เต็ม ต้องขยันครับ นี่ครับกำลังออกรวงเยอะเลยครับนี่ ข้าวออกรวงกันแล้วครับเนี่ยสูงแล้วครับไม่ใช่เตี้ยนะครับเพราะคันแทมันสูงครับเนี่ย กันน้ำนี่ครับขนาดยังเอาน้ำไม่อยู่เลย นี่ครับที่ เกี่ยวเอาเกี่ยวไม่เกี่ยวออกครับเนี่ย เกี่ยวข้าวอันนี้ครับบ่อปลาของผมที่ลงใหม่ อันนั้นมันไปแล้ว นี่ครับ ข้าวที่เกี่ยวครับได้มา ครับทุ่งนาข้าวปีนี้สวยงามมากครับ อันนี้ที่เกี่ยวแล้วเนี่ย เกี่ยวหญ้าข้างๆครับเนี่ย ต้องมีความอดทนจริงๆครับเป็นชาวนา ครับ ข้าวตั้งท้องก็ยังจะออกแล้วครับเนี่ย จะออกแล้วครับนี่ เกี่ยว เกี่ยวมือนี่แหละครับเอามือนี่เกี่ยวเอง ต้องอดทนครับ อันนี้ก็คือบ่อปลาที่ลงใหม่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับบ่อครับนี่ ครับเป็นบ่อปลาที่ออกมาใหม่ครับนี่ มันก็นาข้าวครับ มันก็นาข้าวนาข้าว ครับมัน ครับกำลังจะได้ผลผลิตนี่ครับนี่ ที่เกี่ยวแล้วข้างๆคันแทนาก็จะสวยอย่างนี้แหละครับ เกี่ยวหญ้าได้ข้าวก็จะสวยอย่างนี้แหละครับผม